สวัสดีครับอาจารย์หวังที่เคารพ ฝีมือดีคนมีคุณภาพ อันนี้คู่รักคู่แท้คู่สร้างคู่สมคู่พิรมชิดหมาย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อเพราะเอ่ออาจารย์หวังนี่จะเป็นคนถ่ายคลิปของ แม่ถ่ายอย่างนี้เหมือนนักโทษเลยเนี่ยอยู่ในกรงเนี่ย <laughs> ฮะ
เหมือนในกรงได้ไหม
เออเหมือนในกรงอะแต่อยู่ในกรง
ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงมันร้อน
ไม่ไม่อยู่ในกรงก็ไม่เป็นไรอยู่กับคนกับคนรู้ใจ
มีมีมีใครมาเยี่ยมไหมนี่
ก็ฮะ
มีจะมีใครมาเยี่ยมไหม
มี มาเยี่ยมไหม
เออไม่ผมนี่งานมาเยี่ยมแล้วนี่ไง
มีของมาฝากไหม
เออเออมีมีหัวใจมาก่อน
ต้องต้องมีต้องมีคนมาเยี่ยมเร็ว
เนี่ย ก็เอ่อฝากเอ่อป๋ามดฝากช่องนักดนตรีด้วยครับเอ่อพิธีกรของเราก็คือ เอ่ออาจารย์หวัง สีฝีมือดีสีปากสุดยอด แล้วก็ได้คู่ คู่คู่ใจที่ดี เห็นไปไหนไปด้วยกันก็เออจูงแขนไปด้วยกันโควิดก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ครับ โควิดต้องไปด้วยกันด้วย
ไปด้วยกัน
ยามยามมีทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันไง
<laughs> ผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หวังผมไม่พูดกับอาจารย์หวังเลยว่า
ทางทางที่ไม่ไม่ไม่เป็นนะ
ครับฮะ
ทางทางที่ไม่เป็นนะเป็นผมผมคนเดียว
ครับ ครับ
อีกหน่อยก็ก็เป็นไปเลยผมบอกกันนี้ไปด้วยกัน
อาจารย์ ไปด้วยกันบอกโอ้ยอาจารย์หวังฉีดยายังโอ้ยผมไม่ต้องฉีดแล้วผมไม่เป็นไรแล้วผมไม่เป็นไรยังไม่ฉีดยาสักเข็มเลยบอกอาจารย์หวังนะต้องฉีดนะเอ้ยผมไม่เป็นไรหรอกเออผมมาเที่ยวบอกอาจารย์หวังไปก่อน <laughs> ไป ไปทัวร์
ไปตัวกัน
ไปทัวร์โอเคก็หนักเหมือนกันนะผมก็กินยาภาวินะอาจารย์หวังกินไหม
โอ้ย
นะ
ตอนที่ผมป้องกันดีแล้วป้องกันยังไงมันมันก็ติดหมอเขาว่ามันติดมากับ
ครับ
ห้องน้ำห้องอะไรที่ไป
เออใช่ใช่โอเค
ความเราไปสัมผัสห้องน้ำที่เราใช้ร่วมกับคนป่วยไง
ครับผม อ๋อครับผม
หมอหมอว่าถึงแม้เราจะ
ครับ
รักรักษาติดใส่แมสอะไรก็จะมันมากับความชื้นความอะไรที่เราไปสัมผัสจับลูกกวานลูกบิดในห้องน้ำคนที่เป็น
อ่าอ่าอ่า โอเค โอเค ทุกอย่างติดหมด
ทุกอย่าง
โอ้นี่ได้ความรู้ว่าคนที่ยังไม่เป็นนะดูคลิปนี้แล้วก็
ครับ
เออระวังนะขนาดระวังขนาดไหนอาจารย์หวังนี่เป็นคนระวังมาก
ระวังแมสไม่ขาด
แม้ไม่ขาด
กลับมาบ้านต้ม น้ำ
ต้มยาต้มอะไรกินก็
ต้มสมุนไพรฝาทลายโจรกินทุกอย่างทุกอย่างกินหมดไม่ต้องห่วง
ทุกอย่างกินหมด แต่ก็ยัง ไม่รอด
ยังไม่รอด <laughs> ติดเหมือนเดิม
<laughs> ครับไอ้ไอ้ต้มยาของยาไทยก็เป็นส่วนหนึ่งฟ้าทะลายโจรอะไรก็โอเคนะ
ก็มัน
มันเป็นยาไทยแต่ถ้าจริงๆแล้วคนเป็นจริงด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแฟนคลับ เอฟ ซี ถ้าคนเป็นนะไปสาธารณสุข
ไปสาธารณสุขเขามียาฆ่าเชื้อให้
อ่า อ่าเขามีฆ่าเชื้อโดยตรงอันนั้นชัดเจน
ยาฆ่าเชื้อตรง เราจะกิน
เอ่อเอ่อจะกินอะไรก็ช่าง
เรากินยาเรามันก็ได้อยู่ระดับหนึ่งเนาะ
มันเออกินยาเราเนี่ยคือมันไม่
มัน มันก็ไม่หายขาดเหมือนกับยาเขา
มันไม่หายขาดแล้วก็มันเป็นเอ่อความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกของเราครับครับใช่
อ่าว่าว่าโอเคยาสมุนไพรกินแล้วผมไม่เป็นไรเป็นโน่นนี่แต่ไม่ใช่นะครับผมด้วยความเคารพ
แล้วมันมันกลับเหมือนเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิม
ตอนที่ผมรู้สึกว่าเออผมมีอาการแปลกๆสงสัยเริ่มแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
กินยา
ครับผมอาจารย์
อะไรเนี่ยยาเขียวใหญ่หรือว่ายาเอาออกร้อนในเขาเนี่ย
ครับ อ่าอ่า ครับผม
กินเข้าไปประมาณสักยี่สิบที่หายไข้นะ
อ่าโอเค
หายหายไข้เออ
เออเบาเราคิดว่าหาย
ดี ครับจึงคิดว่าหายอีกประมาณสักยี่สิบที่หนาวมาอีก
หนาวมาอีกอ่ะอาจารย์ยังไงต่อเออครับผม
หนาว สันหลังหนาวเออเป็นอย่างนี้
ครับ เออ
บวกกินตอนนี้กินบวกยาพาราด้วย
กินทุกอย่าง
รู้นะหายอีก
หายอีก
เหงื่อแตกออก
เหงื่อออกดีออกเดี๋ยวกลับมาอีก้ฮะ
โอ ไม่ถึงยี่สิบนาทีก้าวกลับเข้ามาอีก
กลับมา กลับมาอีกนี่ครับโควิดโควิด
รู้ตัวเลยที่นี่ว่า
เราต้องเป็นแน่
เราต้องเป็นแน่เลย
ก็
ตรวจเลยพี่
ก็เอ่ออาจารย์หวังก็โชคดี
พอที่ไปกินยาเขาที่โรงพยาบาลยาเขาให้ยาต่อต้านไวรัสต่อฆ่าฆ่าเชื้อไม่เป็นสักทีไม่ไข้เลย
ครับ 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 อ่ะ เหรอฮะ
กิน ครั้งเดียวตอนทางครั้งแรกเขาให้เก้าเม็ดเนาะ
แต่อาจารย์หวังก็ไปพักที่นั่นก็สุดยอดนะ
ครับสุดยอด
พอได้ที่พักที่ดี
ได้ที่พักที่ดีเพราะว่าอันเป็นพ่อของอันเจ้าหน้าที่ทำงานพยาบาลลูกสาวเป็นพยาบาล
แล้วก็ อ่า อ่า อ่าลูกสาวพยาบาลนะครับอ่าอาจารย์หวังเขาลูกสาวพยาบาลครับ
ครับพยาบาล ครับ
เลยอาจารย์หวังก็
เป็นพ่อของเจ้าเจ้าหน้าที่เขามีห้องห้องห้องพิเศษ
เออครับครับ แต่ก็เสมอภาพกันแหละแต่เราก็ได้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 อำนวยความสะดวกหน่อยลูกสาวเราดูแลโอเค
ได้สิ่งที่ดี อำนวยความสะดวก
พ่อแหลมเอ่อพ่อ
มีห้องมีห้องส่วนตัวมีห้องน้ำในตัวไม่ได้ไปไหนแต่พยาก็แรงนะ
ครับ ครับผม
อยู่สิบสิบวันนี่เดินลงลงมาไม่ได้เหนื่อยเดิน
ทำไงบ้าง
แค่ยี่ยี่ยี่สิบเก้านี่นั่งพัก
เหนื่อยเลยใช่ไหม โอ้จริงเปล่าพ่อแหลม
ลงมาเออเหนื่อย
เหรอ
น้ำหนักผมลด เจ็ดถึงแปดโล
เหรอ
ข้าวตอนเช้าข้าวต้ม
ครับผม
ตอนตอนเที่ยง
ครับพ่อแหละครับ
ข้าวเช้ากับแกงจืด
อาจารย์หวังครับผมครับผม
สวยกับแกงจืด
คาบตอนเย็นก็แกงจืด
แต่ก็ต้องกินอ่ะอาจารย์
จืดก็จืดสมสมชื่อนะ
มันก็ต้อง ก็มันมันก็ต้องกินอ่ะเพราะ
มันมันก็ต้องกินทำได้แต่แต่แต่ว่าร่างกายเรามันหิวอยู่มันมันกินกินไม่ได้มันเขาไม่มีอะไรให้เรากินเขาก็มีอาหารโรงพยาบาลเนาะ
กินเพราะว่า เราออกไปไหนไม่ได้ เออ มันก็ ครับผม
มันมันไม่ลดยังไงน้ำหนักอะอาหารมันไม่ดีอะ
อ๋อ
กินไม่ได้
ก็พอได้พอได้บางคนเขากินได้ครับผมครับผมครับ
ครับก็พออยู่อยู่ได้นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เหนื่อยน้ำหนักลดโอ้ยกว่าจะฟื้นมาได้
ไง แล้วมัน มันฟื้นวันที่เท่าไหร่อยู่สิบวันฟื้นวันที่อะไรครับผมพ่อแหลม
แต่
เออพ่อขอโทษทีเรียกผิด
แต่อาการการมันหายเนี่ยไปอยู่วันสองวันมันก็หายแล้ว
อาจารย์หวัง หายใช่ไหมดีขึ้น
แต่เขาให้รอกินยาฆ่าเชื้อไปเขาให้กินแค่ห้าวัน
ห้าวันใช่
อีกห้าวันหลังเขาไม่ให้กินยาอะไรเขาไม่ให้กินเขารอดูอาการอย่างเดียวเพราะว่าเขาให้ยาไปครบห้าวันแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
อ่านะฮะผู้ที่เป็นนะฮะโควิดนะฮะผมก็เป็นมาแล้วไปทัวร์
เขา
ทัวร์กับอาจารย์หวังมาแล้วแต่อาจารย์หวังรุ่นพี่ผม
เขาเอาไป เอ็กซเรย์ปอด
ครับผมก็เอ็กหมด
ออกมาจากจากโรงพยาบาลแล้วประมาณสิบสี่สิบห้าวันเขาก็นัดไปเอ็กซเรย์ดูเออดีแล้วนะเขาเขาเขาบอกว่างั้น
ผมก็เอ็กหมด ครับ ครับ ดีแล้ว ผมผม
เขาบอกบอกบอกผมนะ หายแล้วไปฉีดยานะครบสามสามสามเดือนผม
อ๋ออาจารย์หวังไม่ฉีดเลยใช่ไหม
ผมไม่ฉีดเลยจะฉีด
ตอนนี้ต้องฉีดนะ
ผมไม่รู้ว่าจะฉีดทำไมฉีดแล้วก็ติดอ่ะ
เออเออคำพูดนี้ไงบอกผมไม่ฉีดผมไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรครับ ถ้าฉีดแล้วไม่เป็นผมฉีดแต่ว่าฉีดแล้วมันก็ติดเหมือนเดิม
ครับ อ๋อแต่ต่อต่อต้องฉีดเราต้องป้องกันตัวเองเผื่อมันมันป้องกันเข้าปงเข้าปอดได้มันมันช่วยได้เยอะการฉีดยา
เผื่อมัน ไอคนหนึ่งเป็น เป็นตำรวจอยู่ที่วาปีนะฉีดได้สี่สี่สี่เข็มลงลงปอดหนัก
ครับ เป็นเหมือนกัน ลงปอดแล้วเป็นไง
ขนาดฉีดแล้วนอนใส่เครื่องช่วยหายใจ
อ่า ครับอ๋อโอ้แล้วแล้วแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่าคนที่เป็นวาปี แต่รอดแล้ว
อ๋อโอเคก็โอเคโชคดีไป
ไม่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 เป็นไรขนาดฉีดแล้วฉีดว่าเพิ่น
ฉีดทีเข็ม
กลัวไม่ให้ลงลงปอดแต่
อ่ามันป้องกันได้อา
แต่ครับผมป้องกันได้ระยะหนึ่ง
อาจารย์หวัง ครับผม
แต่เราแต่
ครับผม
เพิ่นเป็นมา หลายหลายวันเพิ่น
ครับ
เพิ่งมาหาหมอไงมันเลยอาการมันเลยรุนรุนแรงก็อาการหนักแล้ว
ครับ อาการหนักหนักหนัก ผมก็ไปผมรู้เป็นผมไปผมไปก็
ถ้ารู้จักว่าเราเป็นเราไปเลย
ผมก็ยังไม่ไปเลยนะ
ไม่ต้องรอให้ให้ให้อาการมันหนัก
ไอไอกลางคืนแล้วก็
อ่า
ไปโรงพยาบาลพอพอไอปุ๊บ
มันจะมีไอนะของผมมันจะมีไอแห้ง
ไอ ไอแล้วก็ตรวจตรวจพอเป็นปุ๊บเรากลับมาบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้ให้กลับมาบ้านก่อนแล้วไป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 เอ่อไปบำบัดไปไปเข้าเพราะว่า
อยู่โรงพยาบาลสารคามเยอะขนาดนั้นนั้นอันนี้ลูกสาวลูกสาวอยู่ศูนย์เฉพาะโรคนะเดี๋ยวนี้มีประมาณ
ครับผมครับผม ครับผม
โอ้หกสิบถึงเจ็ดสิบคน
ครับผม
ตอนตอนที่ผมเป็นมีประมาณสิบยี่สิบคนนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ประมาณห้าสิบหกสิบคนแล้ว
ครับผม
คนที่เป็นโรคมันแต่มันไม่รุนแรงหรอกแต่ว่าคนมันเป็นเยอะ
ครับ ครับผม
ครับมันติดกันง่าย
ครับ
ครับ
อืมก็ได้รับความรู้จากอาจารย์หวังของเรา
ครับครับครับ
อ่านักอาจารย์หวังฝีมือดีทุกอย่าง แต่ก็ประมาทไปนิดบอกว่าไม่ฉีดประมาทไปนิดแต่ก็ปลอดภัยขอขอให้ครอบครัวอาจารย์หวังและภรรยา
ครับ ครับ ครับ
จงมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ
ฝากคนมาเยี่ยมด้วยนะครับผมฝากคนมาเยี่ยมด้วย
ครับผม
ใกล้จะพ้นโทษแล้วนะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเยี่ยมอีกทีแล้วกัน
อีก สี่ห้าห้าโมงผมก็พ้นโทษแล้ว
ครับผมครับผม
ครับผมฝาก
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับคลิปนี้ก็จบด้วยอาจารย์หวัง
ครับ
อาจารย์หวังกับภรรยาก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ภรรยา ครับผม
มีความสุขตลอดรักกันนานๆ
ครับ
ด้วยความเคารพอย่างสูง
ครับ
ที่อาจารย์หวังกับภรรยามาลงคลิปของผมแฟนคลับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอแค่นี้วันนี้ใครแทงหวยก็ขอให้ถูก เอ่อใครเอ่อ นึกสิ่งใดก็สมความปรารถนาคุณพระคุ้มครอง
เพราะว่าวัน วันที่วันที่วันที่คนจะโชคดีนะวันนี้
ด้วยความเคารพอย่างสูงป๋ามดคลิปนี้ขอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ